เอานะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมนะฮะก็วันนี้ผมเกม Free Fire นี่ครับ <laughs> วันนี้ก็จะมาประกาศรับเขา clan แล้วผมก็ clan ผมก็มีประมาณนี้ครับเวล4ครับ ผมนะก็คนอยู่ใน clan ก็มี8คนนะครับก็มีคนไม่เปลี่ยนชื่อบ้างนะครับเพิ่งเข้านะผมนะก็ผมเตะไปหลายคนเลยนะผมเพราะว่าเขาไม่ทำทัวร์นะครับผมรับทุกคนทำทัวร์นะครับผมนะทัวร์ก็นี่ครับผมนะผมทำไป500นะครับผมแรกนี้ผมแล้วนะครับ ลูก clan ผมไม่ทำแค่200นะครับนะส่วนมากก็จะมีลูก clan บางคนนะครับที่ช่วยทำนะฮะแบบว่าแบบยังไง ยังไงวะ คือช่วยทำให้มันเต็มอ่ะไอ้เหี้ยเหลือนิดเดียวให้จะมาเต็มจะเต็มอยู่แล้วก็ช่วยทำเล่นไปเรื่อยๆนะผมนะฮะก็อ่ะทุกคนประกาศรับคน clan ครับผมแต่สำหรับคนที่แบบอยากเข้าแบบไม่ต้อง test นะครับก็ เปลี่ยนชื่อแล้วก็เข้าเลยครับผมนะฮะเปลี่ยนชื่อแล้วก็เข้าเลยนะครับผมเข้าแล้วออกไม่รับคืนนะผมเข้าแล้วออกไม่รับอีกนะฮะก็ นะครับเอาคนที่แบบจริงจังนะผมทำตามกฎนะครับผมเล่นทุกวันนะครับเปิดไมค์ได้นะผมนะ test 3หัวครับผม คนจะมา test ต้องสร้างเองครับผมนะฮะก็อ่ะโอเคแค่นี้แหละ <laughs> เอาละครับเราเล่นเกมดีกว่า โชว์ฝีมือดีกว่า <laughs> อย่าเลยทุกคนผมเล่นกากชิบหายอย่าเลย แต่งตัวดูก็รู้แล้วครับผมเพิ่งเติมมานะเติมครั้งแรกเลยนะฮะที่ผมเห็นผมสายเติมนี้ไม่ได้เล่นไก่เอ้ยไม่ได้แบบสายเติมไปเล่นไก่นะผมเพิ่งเติมครั้งแรกครับผมเติมขั้นรอบที่2นี่คือเติมรอบที่2นะเติมขั้นนะฮะตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเติมขั้นเลยนะผมเติมแค่รอบที่2เพราะไม่มีเงินนะฮะ เติมไปขั้นนี้ก็เติมไปก็แป๊บเดียวครับได้กินมาม่านะผมมาม่าไม่มีซื้อกินเลยนะครับผมนะ <laughs> เสียงผมอาจจะเป็นงี้หน่อยเป็นหวัด <laughs> เป็นหวัดนิดหน่อยนะครับ นะเป็นหวัดนิดหน่อยนะ <laughs> ไป เอามีคนเปิดไมค์ด้วยทุกคนผมไม่เปิดดีกว่า ถ้ามีเสียงข้างนอกขอโทษด้วยนะผมว่าบ้านมันอยู่เมืองนะครับหน้าต่างก็เปิดเป็นบ้านไม้นะไม่ใช่บ้านแบบ โอ้ยมือลื่นเลยอ่ะเวลา cast เกมมือต้องลื่นตลอดนะทุกคน ต้องลื่นตลอดไม่ได้ลื่นแบบยิงหัวง่ายนะคือลื่นแบบเป็นน้ำเลยอ่ะแบบเป็นหน้าจอมันรัวไปเลยอะไรเงี้ย โอ้ยทุกคนเฮ้ยเป็นรางวัลตอมสโคปลากเอ้าเหี้ย ทุกคน เฮ้ย
First blood.
โอ้ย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  นี่แน่ กูบอกแล้วกูสายเอ้ยเอ๊ะ เอ้ยแม่งปืนบั๊กว่ะ โอ้โหแม่งโกง โอ้โหแม่งโกงทุกคน โอ้โห ทุกคนแม่งเอ้ยถ้าไม่มีที่โกงทุกคนตั้งแต่โคโดมาหรือว่าต้นหญ้านี่มากุนตีใช่ไหมทุกคน มันโกงมันโกงทุกคนคือยังไงมัน เราใช้ฝีมือเล่นมันก็แพ้นะผมนะฮะเพราะเจอการโกงไง พูดมาก
Double kill.
<laughs> พูดมากนะครับพูดมาก เนี่ยเฮ้ย scope ยิงหัวมันก็ทำได้นะแต่มัน bug เมื่อกี้ bug เล่นปืนอะไรดีวะ นี่นะครับผมอัดตัวก็เหมือนกันนะผมนะแต่เวลา test clan ผมก็จะให้ยิงหัวนะครับ3หัวนะครับ เข้าหรือไม่ได้เข้าก็รอดูกันนะครับผม <chuckles> นะครับ clan ก็ไม่ได้โหดอะไรจะขอคนเข้าจริงๆจังๆครับผมไม่อยากให้คนแบบอยู่ clan เรานานๆนะครับผมช่วยกันทำทัวร์ด้วยครับผมอะไรเงี้ย ได้ปะทุกคน นะฮะ ได้ไหมอ่ะ ได้ไหมทุกคน อีกแล้วไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห นี่จากข้างบนยิงทุกคนอย่าซ้ำกูอย่าซ้ำกู มึงหิวคิวเหรอไอ้เวร ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เบอร์4ช่วยหน่อยเบอร์2ช่วยหน่อยเบอร์2ขอบคุณมากเพื่อน เกือบแล้วทุกคน อยู่บนหัวผมหรือเปล่าวะ ไป นี่แน่เม็ดเดียวก็เอาอยู่ครับยิงหัวนะเมื่อกี้ยิงหัวนะทุกคนยิงหัวนะ ทุกคนครับเมื่อกี้ยิงหัวนะ <chuckles> ยิงหัวนะ เมื่อกี้ผมยิงหัวนะทุกคนอย่าว่าผมเลยนะครับ <chuckles> นะครับก็ตามนี้ครับผมตอน test อาจจะยิงหัวครับตอน ไม่ได้ test ก็อาจจะยิงตัวได้ยิงหัวได้แล้วแต่ครับผมว่าจะเล่นเป็นเพื่อนกันนะเป็นครอบครัวนะผมนะนับถือพี่น้องอะไรเงี้ยกฎก็แบบ ทำทัวร์คนละ200นะครับผมห้าม on ห้ามหายจาก on เกิน5วัน6วันนะครับถ้ามีธุระเหตุอะไรก็บอกได้นะครับห้ามโกหกนะ อู้บักอีกแล้วทุกคน ยิงหัวเข้า23โอ้โห
First blood.
ไหวทุกคน อุ้ย อุ้ยค้างเคยทักมาเอ้ยมันทักมาทำไมวะเฮ้ย กระตุกเลยเหี้ยทักมาทำไมวะ โอ้ย กระตุกชิบหายดูดิโอ้มึงทักมาตอนเวลากูทำงาน <laughs> ทุกคนผมบล็อกแม่งดีกว่าไปเนี่ย โอ้โหมันจะทักมาทำไมวะ กระตุกเลย นะครับ เวลาผมแบบไปเล่นเกมทุกคนเคยแปลกปะคือเวลาผมไม่ได้เวลาทุกคนไม่ได้เล่นเกมนะเว้ยแชทพวกคุณจะเงียบมากเว้ยแล้วพอเวลาคุณเข้าเกมปุ๊บมันจะทักมารัวๆเว้ย เออเหี้ยทุกคนเคยแปลกปะแปลกชิบหายเนี่ย <laughs> เออมันแปลกจริงทุกคนคือเราเล่นเกมเว้ยแล้วมันทักมารัวๆเลยเว้ยแล้วกูก็แหลกชิบหายดูดิ แหลกไม่หายเลยอะ มันแหลกจริงทุกคนมันทักมาทำไมวะ เนี่ยเดี๋ยว ดูดิโอ้โหทักมาอีกแล้วทุกคนดูดิ ดูโอ้โห มันกวนตีนนะทุกคน นี่ไหมทุกคนทักมาอีกแล้ว เขาบอกแอดตึงจัด
First blood.
เดี๋ยววะเฮ้ย
เบอร์หนึ่งวันสุดหน่อยเบอร์หนึ่งเร็วเร็ว
ขึ้นมาครับ
เร็ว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 
เพื่อนไปช่วยดิเพื่อนไปช่วยดิ
เอา
โอ้โหแหลกชิบหายเหี้ยแหลกครับพ่อทักมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
Double kill.
หาเพื่อนดีกว่าไปช่วยเพื่อน ข้างหน้ามีคน นี่ไงเพื่อน แม่งเอ้ย
Triple kill.
โอ้โห หมดตีไปดิโอ้โหหมดตีไปดิ ก็อยู่แล้วอะครับผมก็ number one number ก็ number one อะครับ <laughs> นี่ครับนะ อัดตัวหมดตีเท่กว่านะครับ <laughs> ยิงหัวหมดตี้ก็เท่นะเออเท่ไปอีกแบบ มันก็โหดไปอีกแบบนะครับ แต่ชนะทุกคนอีกเกมเดียวนะครับ อะไรไปเนี่ยแล้วใครมาทำอะไรขึ้นว่าลงเสียงดังชิบหาย โอ้มือถือร้อนแล้วทุกคน <laughs> นะครับแล้วใครอยากเข้าแคนก็ทักเฟซมาใต้ล่างคลิปเลยนะผมใต้ล่างคลิปนะครับ อุ๊ย เพื่อนแม่ง <laughs> ล้มดีจังเลย <laughs> ไม่ให้กูวิ่งไปไหนบ้างเลยได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวมันจะคุมที่ไปก่อน อุ้ยกูจะลงข้างล่างกูจะลงข้างล่างอย่าเพิ่งตายนะไม่ใช่วิ่งไปมึงล้มอีกนะไอ้สัส ไม่ใช่กูบอกแต่เพื่อนที่กูล้มเอง นี่แน่ นี่แน่ ตายไปดิเย้ อยู่ไหนอยู่ไหนเอาอยู่ข้างบน ขึ้นไปหาพ่อบักเหรอข้างบนเนี่ย โอ้โหสเต็ปอัดตัว ราชาอัดตัวมาแวว นี่แน่ราชาอัดตัวมาแวว <laughs> อัดตัวบอตี้เท่กว่าครับเอาชัวร์สเต็ปนักแข่งอะครับ ไปละ ทุกคนครับก็มาดูแข่งอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่อยากเข้าก็ test 3หัวนะครับถ้าอยากไม่อยาก test ก็เติมซื้อบัตรเปลี่ยนชื่อเป็นรูปเป็นชื่อแคนผมนะฮะข้างหน้า SE ครับผมก็เข้าได้เลยครับผมแล้วก็ ตามนั้นนะครับ เข้าแล้วถ้าเข้าแล้วออกครับผมก็จะ ไม่รับอีกนะครับ ก็แล้วก็อีกอย่างนะครับ test พอ test 3หัวชนะใช่ผมใช่ไหมพอได้3หัวใช่ไหมก็ ยังไงดูไหม ยังไงวะ test 3หัวเสร็จปุ๊บไม่ใช่ว่าไม่เปลี่ยนชื่อนะต้องเปลี่ยนนะครับ ให้เวลา7วันในการเปลี่ยนชื่อครับผมนะ ถ้าไม่เปลี่ยนชื่อก็โดนเตะออกครับผม <laughs> นะครับ ตามกฎนะผมนะก็ขอลาไปก่อนนะผมนะก็ตามนี้ครับผมนะแคนผม ก็ test หมดก็ test กันหมดนะฮะก็ทุกคนที่ test หมดแล้ว <laughs> นะครับ มี1 2 3คนที่ไม่เปลี่ยนชื่อนะผมก็เพิ่งเข้านะเองนะผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ นะครับ